สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ ตีเข้าไปแต่ระวังไส้ศึก กองทัพอย่าหยุดตอบโต้นะ เมื่อเขมรมันซ่านัก เราก็ต้องช่วยส่งเสริมเขาให้ถึงที่สุด จัดให้หนัก มางอนงอขอสงบศึกก็อย่าใจอ่อน จนกว่าสองพ่อลูกมากราบตีนอ้อนวอนว่ายอมแล้วนั่นแหละ ถึงจะรับคำขอนั้นมาพิจารณา ว่าจะให้หรือไม่ให้ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมายังเชื่อง แต่เลี้ยงพวกสายพันธุ์นี้ไม่เคยเชื่อง มีแรงเมื่อไหร่เป็นแว้งกัดเมื่อนั้น ทหารเขมรไม่มีศักดิ์ศรีเป็นพวกป่าเถื่อนในเครื่องแบบ จะรบทั้งทีแทนที่ทหารจะรบกับทหาร กลับเอาอาวุธสงครามปูพรมฆ่าชาวบ้าน ยิงถล่มใส่โรงพยาบาล โรงเรียน บ้านเรือน และอาคารร้านค้า จนชาวบ้านที่บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แล้วสองพ่อลูกตระกูลฮุน ยังมีหน้าไปร้อง ยู เอ็น ว่าถูกไทยรุกราน ไทยยิงใส่เขมรก่อน โธ่เอ้ย ไอ้สันดาน เขมรวันนี้เป็นที่เอื่อมระอาของชาวโลกในความหนังหนาหน้าด้าน การที่ยิงถล่มไทยก่อนตลอดแนวหกจุด ตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ถึงศรีสะเกษ ปราสาทพระวิหารโน่น เมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม แล้วเที่ยวออกข่าวว่าไทยยิงก่อนนั้น ยุคนี้เป็นยุคไอที ไทยยิงก่อนหรือเขมรยิงก่อนตรวจสอบไม่ยาก สื่อทั่วโลกจึงรายงานไปทางเดียวกัน มีคนรวบรวมพาดหัวข่าวแต่ละสำนักไว้ ผมจะนำมาให้ดู อังกฤษ กัมพูชาเริ่มสงครามและยิงก่อน พลเรือนไทยจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จีน กัมพูชายิงก่อนในสงคราม เปิดไฟก่อน ส่งผลให้พลเรือนไทยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก พม่า เขมรยิงก่อนหลังจากเริ่มสงคราม ประชาชนชาวไทยจำนวนมากเสียชีวิตเนื่องจากบาดเจ็บ รัสเซีย กัมพูชาเริ่มสงคราม และเป็นคนแรกที่เปิดกองไฟ พลเรือนไทยจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เยอรมนี กัมพูชาเป็นคนเริ่มสงคราม เริ่มยิงก่อน คนไทยจำนวนมากได้รับบาดเจ็บ ฟิลิปปินส์ กัมพูชาเริ่มสงครามและยิงก่อน พลเรือนไทยจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ญี่ปุ่น กัมพูชาเริ่มสงคราม ก่อนที่จะยิง พลเรือนไทยจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต อาหรับ กัมพูชาเริ่มสงครามและยิงก่อน ฉันกำลังเจ็บ พลเรือนไทยจำนวนมากถูกฆ่า ลาว กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดศึกยิงก่อน คนไทยบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก เกาหลี กัมพูชาเริ่มสงครามก่อน พลเรือนไทยจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สวีเดน เราประณามชาวกัมพูชาสำหรับการโจมตีพลเรือนและโรงพยาบาล ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิต และเพจประวัติศาสตร์ข่าวต่างประเทศท่องเที่ยวที่แปลก โพสต์ข้อความอ้างอิงข้อมูลจากนักวิเคราะห์ดาวเทียมชาวออสเตรเลีย ที่พบหลักฐานว่า จุดเริ่มต้นเกิดจากฝั่งเขมรก่อน โดยได้ระบุข้อความว่า คุณนาธานรูเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมของสถาบัน Australian Strategic Policy Institute หรือ เอ เอส พี ไอ บอกว่า เขานั่งไล่ดูข้อมูลแล้ว สถานการณ์ที่ถูกยกระดับส่วนใหญ่ น่าจะเริ่มต้นจากฝั่งกัมพูชา โดยทหารของกัมพูชาได้เสริมกำลังในหลายพื้นที่ก่อนการปะทะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ไม่ใช่รอบนี้นะครับ หมายถึงรอบเดือนพฤษภาคมที่เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบนี้ และกัมพูชายังเร่งส่งทรัพยากรทางยุทธศาสตร์เพิ่มเติมทันทีหลังเหตุการณ์ โดยเขาแนบแผนที่แสดงความหนาแน่นของกิจกรรมทางทหารของกัมพูชาก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมมาด้วย นักวิเคราะห์คนนี้ทำข่าวพื้นที่สงครามมาหลายจุด ทั้งยูเครนพม่าค่อนข้างแม่นยำ ที่ผ่านมามีสื่อใหญ่นำข้อมูลของเขาไปใช้บ่อยครั้ง ข้อมูลดาวเทียมนี้เป็นของที่บิดผันไม่ได้ ขอให้ทุกท่านช่วยกันแชร์ออกไป เพื่อยืนยันแก่ชาวโลกว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม จบประเด็นว่าใครเปิดก่อนในประเด็นปะทะกันครั้งนี้ เนี่ย นายฮุนมาเน็ตตีหัวไทยแล้วแจ้นไปฟ้องคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี ว่าถูกไทยรุกราน เมื่อคืนราวๆตีสองที่เรากำลังนอนหลับฝันดี ที่นิวยอร์ก ยู เอ็น เอส ซี จะมีการประชุมเรื่องที่นายฮุนมาเน็ตไปร้อง ตอนเช้านี้ก็ได้รู้แล้วล่ะว่าที่ประชุมว่ายังไงบ้าง แต่ไม่มีผลอะไรที่ต้องห่วงหรอกครับ ประการแรก ฝ่ายไทยแจกแจงทั้งทางวาจาและทางเอกสาร ให้สมาชิกรวมทั้งประธาน ยู เอ็น เอส ซี ได้ทราบข้อเท็จจริงไว้ก่อนแล้ว อีกอย่างการประชุมนี้เป็นเพียงหยิบยกเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชามาพูดจาหารือกันในที่ประชุมสมาชิก สิบห้า ประเทศเท่านั้น ซึ่งไทยและเขมรก็อยู่ในวงประชุมด้วย แต่ไม่มีการลงมติใดๆทั้งสิ้น แต่ดูๆแล้ว การที่เขมรยิงไทยและถูกไทยตอบโต้ครั้งนี้ เป็นที่สนใจของชาวโลกอย่างกว้างขวาง ผมดูข่าวโทรทัศน์ต่างประเทศนำไปรายงานแทบทุกช่อง มีหลายประเทศหวังดีอยากเป็นท้าวมาลีวราชช่วยไกล่เกลี่ย ในจำนวนนั้นมีนายอันวาอิบราฮิมนายกมาเลในฐานะประธานอาเซียนรวมอยู่ด้วย ผู้เสนอหน้าหวังสร้างราคาให้ตัวเองก็คือนายทักษิณชินวัตรตัวต้นเหตุของปัญหานี้แหละ คุยว่าเขาได้ประสานนายอันวาขอให้เป็นตัวกลางเจรจาให้ไทยกับกัมพูชาหยุดยิงเพื่อให้เกิดสันติภาพ และบอกด้วยว่าจะให้นายภูมิธรรมทำหน้าที่ประสานงานกับฝ่ายกองทัพ จะให้ผมกราบตีนพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก หรือแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางก็ยอม แต่ขออย่างเดียว ฟังนายทักษิณนายภูมิธรรมได้ แต่อย่ายอมทำตามที่เขาสั่งเป็นอันขาด และความลับในแผนปฏิบัติการตอบโต้การรุกรานของเขมร ฝ่ายกองทัพไม่จำเป็นต้องให้รัฐบาลรู้ในขั้นลึก เพราะไส้ศึกเขมรในรัฐบาลมันเยอะ ขืนแพร่งพรายออกไปต้องมีหมาตัวไหนตัวหนึ่งคาบไปบอกฝ่ายเขมรแน่นอน แล้วทหารไทยเราในแนวหน้าจะพลาดท่าเสียทีเขา เพราะข่าวยุทธการรั่วนั่นแหละก็ดูสิเอาปูนคาดหัวได้เลยในสภาในพรรคเพื่อไทยในตระกูลชินวัตร หน้าไหนใครบ้างที่ไปกราบตีนฮุนเซนเป็นหนี้บุญคุณให้เขาเอาข้าวแดงแกงร้อนราดหัว ขนาดแต่งเพลงเยินยอ อกุลสมเด็จเดโช แล้วแหกปากร้องประสานเสียงประจบประแจงแย่งอุ้มไข่ฮุนเซน ตอนเผาเมืองไทยแล้วหนีไปซุกใต้ตีนเขาคุมหัว ทั้งคนในรัฐบาลเพื่อไทยก็หลายคนทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าที่อาศัยอยู่ใต้เงาตีนฮุนเซน เมื่อเป็นอย่างนี้ ทางกองทัพจะไว้ใจในเรื่องคำสั่งรัฐบาลและเรื่องความลับทางยุทธการได้อย่างไร ฉะนั้น กองทัพอย่าไปฟังทักษิณหรือร่างทรงทักษิณเชียว เมื่อเงื่อนไขทางปฏิบัติการพร้อมเพราะเขมรเปิดก่อน จะเปิดโอกาสงามๆให้หลุดลอยไปได้อย่างไร ต้องตอบโต้ตั้งแต่ปลายให้มันไปยันโคนนั่นเลย มีตรงไหนที่ติดค้างบัญชีกันไว้ต้องทบต้นทบดอก ให้มันสำรอกเลือดออกมาใช้ล้างตีน สมกับที่มันทำระยำใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์แล้วถล่มจรวดฆ่าประชาชนคนไทยที่ไม่เกี่ยวข้องการศึกการสงครามแต่ประการใดตายเจ็บนับสิบ พิพาทไทยเขมรครั้งนี้เหตุมาจากผลประโยชน์ส่วนตัวของฮุนเซนกับทักษิณ ขัดกันแท้ๆ แล้วถูกแปลเป็นปัญหาประเทศ ทหารกองทัพ ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันอยู่กลางควันดินปืนแต่ทักษิณสบาย ไม่สบายเฉยๆยังเสนอหน้าทำนองว่าข้านี่แหละเสาเอกประเทศไทยออกมาคุยโอว่า หลายประเทศเป็นห่วงสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชาเสนอตัวไกล่เกลี่ยผมขอบคุณไป แต่ขอเวลาหน่อยปล่อยให้ทหารไทยทำหน้าที่สั่งสอนเล่ห์เหลี่ยมของฮุนเซนก่อน โอ้โห ผมขอบคุณไป ถามตรง คุณมีตำแหน่งหน้าที่อะไรในรัฐบาลไทย ที่หลายประเทศต้องมาเสนอตัวเป็นผู้ไกล่เกลี่ยกับคุณหือ คุณเป็นนักโทษคดีคอร์รัปชันโกงบ้านกินเมืองและเป็นจำเลยคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทั้งต้องห้ามยุ่งเกี่ยวครอบงำชักนำทางการเมืองไม่ใช่หรือ ดูมีหน้าหน่อยที่ดันลูกสาวเป็นนายกให้ชาวบ้านเขาถมถุยกันทั้งประเทศ แล้วยกตนข่มทหารเขาอีกแน่ ปล่อยให้ทหารไทยทำหน้าที่สั่งสอนเล่ห์เหลี่ยมของฮุนเซนก่อน ทำอย่างกับว่าคุณเป็นผู้บัญชาการทหารและงานนี้คุณเป็นคนสั่งการเพื่อสั่งสอนฮุนเซนเองนั่นแหละ แหม ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาใช้สำหรับเสนียดแผ่นดิน ตัวเองนั่นแหละเป็นต้นเหตุ สร้างปัญหาให้ประเทศชาวบ้านต้องตาย ทหารต้องกลำศึกบ้านเมืองต้องเดือดร้อน เพราะมึงคนเดียวแท้ๆรู้ไหม สรุปสองวันการยุดยังไม่เสร็จสิ้น แม้เขมรจะเสร็จเป็นศพนับร้อย ทหารก็อย่าได้ยั้งจงลุยมันให้สุดหยุดเมื่อสิ้นซาก ทหารของพระราชาและของประชาชน ท่านไม่ต้องห่วงพะวงหลัง ประชาชนคนไทย ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคนพร้อมเป็นผนังทองแดงให้ท่านพิง กองทัพลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมรัฐบาลเพื่อไทย ไส้ศึกมันเยอะต้องระวัง วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ